พี่น้องมาเบิ่งกะหล่ำแข็งจ้ะ สิเอามาผัดน้ำปลานะคะ เอาไว้ข้างนอกนะคะ ข้างนอกก็คือตู้เย็นนี่แหละจ้ะ ข้างนอกบ้านมันเย็น บ่คิดว่ามันจะแข็งนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวแกะออกมาให้เบิ่งก่อนนะคะ โอ้ย สิได้กินบ่เนาะ กินคือเก่าแล้วเนาะ แข็งจ้ะ เป็นน้ำแข็ง กะหล่ำเหลือจากเฮ็ดปอเปี๊ยะนะคะ อืม เอาไว้จักหน่อยจั่งสิหั่นเอามาผัด ผัดใส่น้ำปลา หนาวแฮงจ้ะ มื้อนี้ลบหก โอ้ย อยู่